ดิ่ง ดิ่งคุณจะไปไหนคะ
ไปหาเพื่อน
เดี๋ยวค่ะ
อย่าทำแบบนี้แพท
ทำไมคะรังเกียจแพทมากเหรอคะ
ผมเตือนคุณแล้วนะ
แล้วถ้าแพทไม่ฟังคุณ คุณจะทำไมแพทคะ คุณจะไล่แพทออกจากบ้านเหรอคะ
ผมคงไล่ไม่ได้หรอก แต่ผมจะไปเอง
เดี๋ยวค่ะ ดิ่ง อย่ามองแพทด้วยสายตาแบบนี้นะ แพทบอกว่าอย่ามองแพทด้วยสายตาแบบนี้ไง
โอ้ย นี่เธอ เป็นชู้กับแพตตี้ใช่ไหม อย่าหนีฉันนะ นี่ โอ๊ยกลับมาก่อนนะ
เยโซ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ หยุด โอ๊ย ไปไหนแล้ววะ โอ๊ย
สุเกิดอะไรขึ้นวิ่งตามใคร
โอ๊ย
สุ
สุเห็นชู้มันชู้ของมันเนี่ยมายืนอยู่ตรงนี้เลยเป็นคนคนเดียวกับที่สุเห็นที่วัดนั่นแหละ
ฉันจะไม่ทนให้แกมาทำร้ายฉันอยู่ฝ่ายเดียวอีกแล้ว
ได้ก็ดีเลยเพราะว่าวันนี้นะฉันจะเค้นคอแกออกมาให้แกพูดออกมาให้หมดเลยมันเป็นชู้ของแกใช่ไหมเป็นชู้ของแกใช่ไหมฮะ
สุพอได้แล้ว
ปล่อยสุนะสุไม่พอหรอกไป
ใจเย็นๆสุ
หยุดการเป็นหมาบ้าสักที ฉันจะให้โอกาสพวกคุณอีกครั้งเพราะเห็นแก่คุณเศกหยุดทุกอย่างที่กำลังทำ หยุดยัดเยียดใส่ร้ายในสิ่งที่ฉันไม่ได้ทำ แล้วก็หยุดสะกดรอยตามฉัน ทำไมอย่างนั้น ฉันจะแจ้งความ ทีนี้เรื่องมันก็จะฉาวโฉ่ ฉันไม่ได้แคร์ตัวเองหรอกนะ แต่คุณพ่อของพวกคุณล่ะ กว่าเรื่องจะจบ แน่ใจไหม ว่าจะไม่ถูกขุดคุยเรื่องส่วนตัวที่ผ่านมา แน่ใจไหมว่าจะไม่ถูกเอาไปนินทาแบบเสียหายๆวิญญาณของคุณพ่อคุณ คงจะไม่ไปสู่สุคติเพราะพวกคุณ เจ้ายังไง
เข้าบ้านไปเถอะแพตตี้ ผมรับรองว่าจะไม่มีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอีก
ก็ได้ค่ะดิ่ง แพทจะยอมเชื่อคุณ แต่อย่าให้มันมีอีกก็แล้วกัน
พอได้แล้วสู้
BUGABOO อินเตอร์